ค่ะก็ เรียนท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะอ่าตอนนี้นะคะก็ฟังทั้งคณิตทั้งวิทย์ทั้งวิชาต่างๆมาเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นด้านภาษาบ้างนะคะ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ อ่าโทษนะคะอ่าทุกท่านเห็นหน้าจอที่ที่เข็มได้แชร์ไหมคะ
เห็นครับเห็น
อ่าโอเคนะคะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นอ่าเทคนิคการสอนนะคะ ซึ่งอ่าออกแนวคล้ายๆกับของน้องชะเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือว่า ไม่ได้เกี่ยวกับทฤษฎีอะไรมากนะคะ แต่ว่าเกี่ยวกับด้านจิตวิทยานะคะ ในการเข้าใจนักเรียนนะคะอ่าในรายวิชาภาษาจีนนะคะอ่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หกนะคะ อ่าชื่อห้องเรียนนะคะก็คือ Friendly Classroom นะคะ ถ้าเป็นภาษาจีนก็คือ我们都是朋友นะคะ Friendly นะคะก็คือทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ มีความ Friendly ก็คือเป็นกันเองนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ Classroom ก็คือห้องเรียน เพราะฉะนั้นห้องเรียนนี้นะคะก็จะเป็นเป็นเสมือนอ่าเป็นเพื่อนกันหมดนะคะอ่า ทีนี้นะคะมาดูปัญหานะคะ ปัญหาที่เจอในตอนนี้นะคะจะอ่าเน้นไปทางออนไลน์นะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยขาดความกล้าในการใช้ภาษาที่ได้เรียนไปนะคะ ภาษาที่ว่าคือเป็นภาษาจีนนะคะ เนื่องจากในยุคปัจจุบันนะคะ เป็นยุคโควิดใช่ไหมคะโควิดเนี่ยปกติ ในโรงเรียนของเราอะค่ะจะมีครูอาสาสมัครจากประเทศจีนนะคะ มาหนึ่งท่านทุกทุกปีเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ค่ะทำให้ไม่มีครูอาสาสมัครมาที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ฟังเจ้าของภาษาพูดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่าอ่าเวลาเราไปพูดกับอ่าครูคนไทยอ่าอาจจะแบบว่ากลัวกลัวกล้ากล้าอ่ากลัวเขาว่ากลัวคุณครูว่าจะว่าผิดหรือว่าผิดไวยากรณ์หรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งมีความกลัวในการใช้ภาษานะคะ ทีนี้นะคะก็มาดูวิธีการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหานะคะ มีวิธีการหลากหลายนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปนะคะ ต่อมาอย่างที่สองคือว่าให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกการใช้ภาษาในห้องเรียนดูนะคะ ต่อมาอันที่สามนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะคะ ซึ่งจะบ่งบอกถึง Friendly Classroom ในวันนี้นะคะ ก็คือว่า คุณครูที่สอนภาษาจีนนะคะอ่ะ จะต้องเป็นเพื่อนกับนักเรียนให้ได้นะคะ ก็คือว่านักเรียนเนี่ยต้องสามารถพูดคุยในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาชีวิต หรือว่าปัญหาในการเรียน หรือว่าปัญหาอื่นๆได้หมดเลยนะคะทำให้นักเรียนเนี่ย กล้าที่จะพูดกับเรามากขึ้นไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่มุ่งไปแต่ว่าภาษาจีนนะคะอาจจะเป็นอ่าเรื่องอย่างอื่นก็ได้นะคะอ่าพอเรามีความเป็นเพื่อนกับนักเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะกล้าที่จะใช้ภาษาที่ได้เรียนไปอะค่ะกล้าใช้กับเรามากยิ่งขึ้นอ่าเราอาจจะสอดแทรกไปโดยการว่าพอคุยไปคุยมานะคะอาจจะแบบว่าเพิ่มคำถามเป็นภาษาจีนนะคะอย่างเช่นหนีชื่อฟ้านละมาอ่าเธอกินข้าวหรือยังอ่าให้นักเรียนตอบกลับมาภาษาภาษาจีนว่าอ่าพูดยังไงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเป็นการทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนไปนะคะ ต่อมานะคะอ่ามาดูนะคะอันนี้นะคะ ก็คือสื่อการสอนนะคะพูดไปถึงสื่อการสอนนะสื่อการสอนในที่ใช้นะคะก็คือว่าเป็นสื่อที่ว่าอ่าได้ คือยังไงนะเขาเรียกว่า ให้นักเรียนได้ดูในสิ่งที่เราได้ทำเป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนจะได้ไม่ว่า ไม่มาว่าว่าเออครูไม่เห็นทำเลยอ่ะแต่ให้พวกผมทำเนี่ยค่ะก่อนอื่นนะคะครูก็ต้องในวิชาภาษาจีนนะคะก็คือว่าให้คุณครูเนี่ยทำให้ดูก่อนนะคะว่าสิ่งที่คุณครูต้องการจะชี้แนะนักเรียนเนี่ยค่ะ อยากให้นักเรียนทำไปประมาณไหนแนวไหนนะคะก็คือว่าเป็นอ่าให้นักเรียนอ่าทำให้นักเรียนดูก่อนนะคะอันนี้นะคะก็คือจะเป็นอ่าคลิปวิดีโอการสอนนะคะที่ได้ทำร่วมกับคุณครูปาริยานะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คืออาจจะได้เห็นทาง Facebook กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวอ่าเข็มจะเปิดให้ดูตอนหลังเลยนะคะทีเดียวเลยนะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อ่าต่อมานะคะ อันนี้นะคะ อ่าพอเราสอนเสร็จแล้วนะคะมีสื่อการสอนที่เราทำให้นักเรียนดูว่าอ่าสิ่งที่เราจะต้องการให้นักเรียนทำเนี่ยประมาณนี้นะคะอ่ะคุณครูก็ทำให้นักเรียนดูต่อมากิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ในสิ่งที่ได้ที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะก็ต้องเป็นกิจกรรมที่ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถทำร่วมกับครูได้นะคะอ่ะในอันนี้เป็นคลิปวิดีโอเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายอีกเหมือนกันนะคะเป็นคลิปวิดีโอคำอวยพรตรุษจีนนะคะอ่าที่ได้ทำร่วมกันนะคะมีทั้งคุณครูและนักเรียนม สี่ ม ห้านะคะม หกด้วยนะคะ อ่าต่อมานะคะไปอย่างรวดเร็วนะคะ
人快。
อ่าต่อมานะคะ เป็นชิ้นงานที่ให้นักเรียนได้ใช้ความคิดเป็นของตนเองนะคะซึ่งเปิดโอกาสเต็มที่นะคะให้นักเรียนสามารถตกแต่งคลิปวิดีโอหรืออ่าอาจจะหาเนื้อหาอื่นมาพูดเป็นการเล่าเรื่องอะไรก็ได้ค่ะเป็นภาษาจีนนะคะอันนี้ก็คือให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองนะคะ อ่าต่อมานะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นผลงานของนักเรียนนะคะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายเหมือนกันนะคะอ่าจากเด็กคนนี้นะคะเด็กคนนี้เนี่ยตอนเข้ามาม สี่ นะคะก็ ปกตินะคะเขาจะมีความมั่นใจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในสิ่งที่เขา มีความบกพร่องก็คือว่า เขาเนี่ย เวลาอ่านภาษาจีนค่ะบางครั้งเนี่ยอาจจะอ่านเพี้ยนบ้างนะคะแต่ว่าพอเราได้เปิดใจคุยกับเขาอ่าบอกได้บอกเขาชี้แนะเขาอ่าแต่ว่าอ่าออกแนวแบบว่าเป็นเพื่อนกันนะคะอ่าสามารถคุยกันได้นะคะว่าเออผิดตรงไหนคุณครูผิดก็ตัดนักเรียนสามารถพูดได้นะคะว่าคุณครูผิดตรงไหนอ่าเรามาเป็นครูซึ่งกันและกันนะคะพอตอนนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่ อ่าได้ส่งแข่งของอ่าศรีนครนะคะไออันนี้ของมอนะคะมอสงขลานครินทร์นะคะ อ่าอันนี้นะคะเป็นการอ่านกลอนจีนโบราณนะคะซึ่งอันนี้ก็ได้ลำดับที่สองมานะคะเดี๋ยวจะให้ชมคลิปวิดีโอเป็นตัวอย่าง ตอนหลังอีกเหมือนกันนะคะ อ่าต่อมานะคะ อันนี้นะคะอ่านักเรียนคนนี้นะคะ หลายๆท่านทราบดีนะคะตอนนี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่ว่าอ่าความเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยก็ดูอยู่แล้วว่ามันจะแบบว่ามีความบางทีดื้อบ้างอะไรบ้างนะคะตามสไตล์ของเขานะคะอันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอแข่งขันเหมือนกันค่ะเป็นการแข่งร้องเพลงจีนนะคะอ่าเป็นการแข่งร้องเพลงจีนอันนี้คือได้ลำดับสองค่ะซึ่งอ่า ตอนแรกนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะร้องเพลงนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะเขาก็ยืนยันที่เขาจะกล้าที่จะร้องเพลงนี้นะคะแล้วก็ได้ที่สองมานะคะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอแข่งของรายการศรีนครนะคะ อ่าต่อมานะคะผลการแก้ไขปัญหานะคะแก้ไขปัญหาในที่นี้ก็คือว่าให้คุณครูเนี่ยอ่าได้เป็นเพื่อนกับนักเรียนนะคะให้นักเรียนได้สามารถเปิดใจกับคุณครูนะคะซึ่งครูที่สอนภาษาจีนนะคะทั้งสามท่านในพิมานเนี่ยค่ะก็เป็นประมาณนี้หมดเลยนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปคุยได้หมดเลยทั้งครูมณีรัตน์ทั้งครูปริยานะคะแล้วก็ครูพนิตาเนี่ยสามารถคุยได้เลยทำให้นักเรียนเนี่ย มีความกล้าแสดงออกมีความกล้าใช้ภาษาจีนมากยิ่งขึ้นนะคะเนื่องจากนักเรียนได้ตัดความกังวลใจ ตัดความกลัวที่การในการใช้ภาษาออกไปนะคะบวกกับคุณครูทั้งสามท่านได้ส่งเสริมการใช้ภาษาให้นักเรียนในรูปแบบต่างๆนะทำให้นักเรียนเนี่ยกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าที่ไปแข่งขันมากขึ้นค่ะ อ่ะต่อมานะคะเป็น ผลตอบรับที่มีต่อภาษาจีนนะคะที่จริงมีหลายคลิปนะคะแต่ว่ายกตัวอย่างมาเอามาอย่างละนิดนิดนิดนะคะอันนี้คือเป็นคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้พูด ว่ารู้สึกยังไงกับภาษาจีนนะคะอ่าโอเคนะคะอันนี้คือสไลด์ที่อ่าที่นำเสนอค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะขออนุญาตเปิดตัวอย่างคลิปวิดีโอสักนิดนึงนะคะเปิดอย่างละหน่อยหน่อยนะคะอ่าอันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอแรกที่เกี่ยวกับ อ่านำเสนอ การเรียนการสอนนะคะสื่อการสอนนะคะ
สวัสดีค่ะนูเหล่าชื่อค่ะ
สวัสดีค่ะเข็มเราชื่อค่ะ
学校里边有邮局吗？
ในโรงเรียนมีไปรษณีย์ไหม 然后我们一起来学方位词。
上、下、
里、外。
前、后。
อ่าอันนี้นะคะก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่อ่าได้สอนเกี่ยวกับเรื่องทิศทางนะคะ ซึ่งได้ทำกับครูปริยานะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการสอนนะคะ ต่อมานะคะเป็นผลงานนักเรียนที่ได้ร่วมสร้างสรรค์กับ
年快乐，
นักเรียนและก็คุณครูทำร่วมกันนะคะตรุษจีนปีล่าสุด
虎年快乐！今年是老虎的年，大家知道吗？今天是什么特别的日子？今天是春节，新正如意，新年发财。
万事如意，年年有余，恭喜发财。
大吉大利。祝你步步高升，
岁岁平安。
祝你学习进步，
幸福安康。祝你天天开心。
祝大家身体健康。
新年好，祝你四季平安。
祝大家金玉满堂。
文化之声，人人都爱它。虎呀虎年新年到，虎年一起爆笑，欢庆虎年一定要更美好。虎呀虎年新年到，虎年一起爆笑，欢庆虎年一定要更美好。虎呀虎年新年到，虎年虎虎生威妙，老虎好利。
อ่าอันนี้นะคะก็คือคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับวันตรุษจีนนะคะ ต่อมานะคะขอเป็นอ่าข้ามไปที่ผลงานนักเรียนนะคะ ที่ว่าได้ส่งแข่งนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ได้ชมนะคะ เพราะว่าเป็นต้องส่งให้กรรมการนะคะส่งโรงเรียน
我们一起撒马将，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你微笑你的花哨，你不说爱我，我就喵喵喵。每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。
อ่าโอเคนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวอีกสักสองคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจบแล้วค่ะ
尊敬的各位老师、同学们，大家好，我叫盛云贝，我是沙顿利曼中学的学生。今天我来讲《春江花月夜》，请大家欣赏。
春江潮水连海平，海上明月共潮生。滟滟随波千万里，何处春江无月明？江流婉转绕芳甸，月照花林皆似线。空里流霜不觉飞，天上白沙看不见。江天一色无闲神。
อ่าโอเคนะคะ ต่อมานะคะคลิปสุดท้ายนะคะ จะเป็นการบอกความรู้สึกที่มีต่อภาษาจีนนะคะ
你好，我叫李丹丹，我是三十五号。我真的很喜欢中文和中国，因为中文是独一无二的，中国人民非常善良和勤奋，所以这对我来说是一种启发。
อ่าโอเคนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า เกี่ยวกับ อ่า Friendly Classroom นะคะ ซึ่งผลผลทั้งหมดนะคะ ที่นักเรียนได้รางวัลมาเนี่ยก็เกิดจากคุณครูที่สอนภาษาจีนทั้งสามท่านนะคะ ได้เป็น Friendly กับนักเรียนนะคะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวจะขอสอบถาม อ่า คุณครูปริยาอยู่ใช่ไหมคะ อยู่ไหมคะ
ค่ะอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคนะคะและอ่า อันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณครูปริยานะที่ได้ทำคลิปร่วมกันนะคะ โอเคค่ะ คุณครูปริยาเจอคำถาม เอ้ย เจอปัญหาแบบนี้ได้ไหมคะ
ถามกันเองแล้วหนึ่ง
ก็ สักนิดนะคะก็ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
อ๋อก็ก็คือประมาณว่านักเรียนก็ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะถ้าตั้งแต่ตั้งแต่ม สี่ เงี้ยบางคนก็เข้าเรียนมาใหม่เงี้ยไม่มีพื้นฐานนะคะก็ก็ในเรื่องของการ friendly เนี่ยก็ทุกๆคลาสอะค่ะทุกๆวิชาสามารถนำไปเสริมได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเรายิ่งเข้าถึงนักเรียนมากเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็จะยิ่งกล้าพูด มากเท่านั้นนะคะก็คืออยากให้กระโดดไปจนถึงเรื่องของการพูดภาษากับเราได้ด้วยนะคะก็คืออาจจะแบบว่าใช้ภาษากับเราวันละคำอย่างเงี้ยค่ะสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็แบบ ตั้งแต่สอนออนไลน์นะคะก็จะเป็นแบบ ให้นักเรียนนะคะส่งงานเป็นการส่งคลิปค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะต้องให้นักเรียนนะคะไปแบบมาอ่านหรือว่ามา เอ่อพูดกับเรานะคะที่ที่ที่โต๊ะทำงานที่โต๊ะทำงานนะคะ แต่พอเป็นออนไลน์ก็จะเป็นการให้ส่งคลิปซะมากกว่านะคะก็ ตอบโจทย์ในสำหรับเราด้วยแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับนักเรียนด้วยนักเรียนก็สังเกตได้จากการทำงานก็คือนักเรียนจะกล้ามากขึ้นเพราะว่าหนึ่งเขา บางทีก็ไม่กล้าจะเจอหน้าเรา ในแรกๆนะคะ แต่พอเริ่มส่งคลิปอย่างเงี้ยเขาก็ เขาสามารถที่จะซ้อมเองก่อนได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ นักเรียนนะคะ แล้วก็คนทุกคนนะคะ ก็ ครูด้วยนะคะ จะชอบทำ story อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบว่าให้นักเรียนบอกว่าจัดให้ครูสักสักหนึ่ง story พูดอะไรก็ได้พูดสั้นๆ ครูขอแค่สิบห้าวินาทีก็พอ เพราะว่าถ้ายาวก็แบบ ไม่อยากจะฟังอะค่ะ ประมาณนี้ นักเรียนก็ให้การตอบรับในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอ ค่อนข้างดีค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าสองคนนี้เป็นดาว TikTok ไหมไม่รู้นะครับ <laughs> คลิปวิดีโอน่ารักมากเลยทั้งครูทั้งเด็กเลย
ขอบคุณค่ะ
อยากดูเวอร์ชั่นเต็ม <laughs> มาเจอกับห้องเรียนต่อไปเลยนะครับ ห้องเรียนของวิชาฟิสิกส์นะครับ ที่จริงเจอกับคุณครู